น้องได้ลองกับเขาสักทีกับสุกี้ผัดแห้งหม้อแดงที่ MK
เฮ้ย
มันว้าวมากเลยนะ เขามาผัดให้ถึงโต๊ะเลยทุกคน เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นหมูเนื้อหรือว่าซีฟู้ดวันนี้น้องสั่งเป็นสุกี้ผัดแห้งหม้อแดงเนื้อจ้านอกจากนี้นะคะ
อย่าง นอก
เราก็สามารถสั่งท็อปปิ้งมา add on ตามชอบได้ด้วยจัดมาเป็นสันคอหมูสไลด์แมงกระพรุนแล้วก็สาหร่ายทรงเครื่องแล้วเขาก็จะมาเริ่มผัดให้ถึงโต๊ะเลย
น้อง เสร็จ
เริ่มด้วยผัดกระเทียมหอมๆน้องชอบมากเลยค่ะ
ตามด้วยใส่เครื่องต่างๆลงไป
คือเขามาครบเลยนะ ทั้งเนื้อลูกชิ้นแล้วก็ผักจากผัดเครื่องต่างๆกับกระเทียมก็ตามด้วยวุ้นเส้นแล้วก็ไข่นี่กลิ่นก็คือหอมฟุ้งเลย
หลัง ณจุด จากนั้นเขาก็จะใส่ซอสผัดแห้งสูตรพิเศษ
เป็นซอสตัวใหม่ที่เขาคิดค้นมาเพื่อเมนูนี้โดยเฉพาะก็คือหอมยั่วใจมากแล้วน้องพนักงานเขาก็จะตักเสิร์ฟให้เราในถ้วยณจุดนี้น้องก็คือไม่ไหวแล้วค่ะ
กลิ่น เสร็จ
อยากกินสุดๆ
สุกี้ผัดแห้งเนี่ยมาแบบร้อนๆเลย
ตัวซอสผัดเนี่ยสำหรับน้องเป็นจุดเด่นเลยค่ะ กลิ่นก็คือหอมมาก แถมได้ความอร่อยจากไข่แล้วก็วุ้นเส้น
รสชาติโดยรวมเนี่ยกลมกล่อมดีงาม
เรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่สุดว้าวที่ MK เลย
ใครที่ยังไม่ได้ลองเนี่ยรีบมานะ
เมนูสุกี้หม้อแดงเนี่ยมีถึงแค่ 31 สิงหานี้เท่านั้นท้ายด้วยน้ำลำไย
ปิด
refill มากินคู่กับสุกี้ค่าตัวอยู่ที่
ค่ะ
79 เติมได้ไม่อั้นจ้าหวานเย็นชื่นใจสุดๆว่าแล้วก็มาลองกันเลยที่
ว่า ว่า
MK Restaurant นะจ๊ะ